สียสละนะพื้นที่นะไว้สำหรับการจอดรถ
นะครับแล้วก็ปฏิบัติภารกิจจิตอาสาอย่างเข้มแข็งเพื่อพัฒนาคุณภาพ
ในการปฏิบัติโดยพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานความว่า
ในความเสียสละ การมีส่วนร่วม
ที่มาที่ไปของโครงการและก็วัตถุประสงค์นะครับจะขอเรียนเชิญนะครับในส่วน
ลพบุรีนะครับก็รู้สึกขอบคุณนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านประธานนะครับของคณะนะครับที่ได้มาเลือกนะครับจัดกิจกรรม
สุดท้ายปีงบประมาณ 2568 ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ตรวจเช็คระบบบสาย
บริการประชาชนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า
และภาพที่3นะครับจะกราบนิมนต์
วิดีโอใช่ไหมคะพี่ ก็คือใช่ไหมพี่
ก็ ขอเชิญนะพวกเราลูกๆนักเรียนด้วยลูกไอ้หนูเร่งมือนิดนึงได้มาทำข่าวสื่อสารมวลชนนำเสนอข่าวดีๆแบบนี้ว่าประสบจะลงมาสู่พื้นที่ นิทรรศการนะซึ่งส่วน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขาก็บอกว่าไปทุ่งนาแป๊บเดียวแต่จริงๆแล้วเมื่อกับ หจว.ลพบุรีนะครับตำรวจนะครับตรงนี้ก็ได้รับรู้จากหมวกมาแจกนะครับก็ขอบคุณท่านมากเลยรองผู้ว่านะครับแล้วก็ผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับที่มาเยี่ยมชมบูธนะครับ
ก่อนที่จะมีการ
โดยเฉพาะเราเป็นครู5 นาทีตามโรงเรียนต่างๆแนะนำ
โอเคค่ะมองกล้องนะคะ1 2 3อีกข้างนะคะ
บูธกิจกรรมนิทรรศการเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับให้กับประชาชนและก็ เยอะนะครับก็ในส่วนของการ บังคับใช้กฎหมายแล้วก็ในเรื่องจริงนะครับว่าทำไมถึง กฎหมายกำหนดให้รถโดยสาร ประชาชนแล้วก็ แล้วก็พนักงานเช่นอุปกรณ์ ของเราจะมีกองทุนเพื่อความปลอดภัย
ความหมายสั้นๆแต่ลึกซึ้งนะ ล้อเล่นลูกแหมวันนี้ครูอาจารย์มืออาชีพตรงนั้นเลยมาดูแลพวกเราเนี่ย แหม ผู้อำนวยการมาดูแลด้วยตนเองเลยวันนี้แหมอบอุ่นมากท่านรองมาดูแลเลย
ใหม่แล้วมันเครื่องไปจ่าขี่มาได้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ของสำนักนายกรัฐมนตรีนะพร้อมด้วยท่านรองปลัดก็ได้กรุณาให้
เมื่อเพื่อนครบ 5,000 คนบัญชีเฟซบุ๊กนั้นจะ
ท่าหินด้วยนะที่ได้จัดเจ้าหน้าที่มาดูแลอำนวยความสะดวกให้ว่า
โรงเรียนเทศบาล 4ระบบสายจังหวัดลพบุรีนะครับ
น่ารักนะ น่ารักมากๆ
วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี
วันนี้ท่านประธานอีกรอบหนึ่งแล้วลูกจ๋าจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ รู้เท่าทันการใช้เทคโนโลยีเดี๋ยวเราไปฟังวิทยากรผู้ทรงเกียรติสอง ดูแลในเรื่องของการใช้โซเชียล เว็บเอา เรียกมาทั้งโรงพักเลยที่ลูกวอมาเลยรถตำรวจราชการมาเปลี่ยนน้ำมัน
แฟนเพจนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ปกติ เว ไม่คลิกอ่านเพราะอะไรรู้แล้ว ตัวเนี้ยเขาไม่ได้โง่นะเขาไม่ได้โง่นะเขาไม่ได้เสียโง่นะเขาเสียรู้ยิ้มเลย เสียโง่เสียตอนกีนัมมี่ ใช่ไหมแดง กี่บาท ตอบ